สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วนะจ้า กับช่องมาดามพาชิม มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำมั่วนะพี่น้อง ตำมั่ว ตำมั่วอีหลีพี่น้อง มีหมึกสาย มีกุ้งจ้ะ แล้วก็มีตีนไก่ เพิ่มจักหน่อยก็คือกุ้งเผาจ้ะพี่น้อง ผักของเฮาก็สิมีผักขา มีแตงนะจ๊ะ แล้วก็สิมีผักกรีนโอ๊ก แล้วก็เรดโอ๊กคือเก่าจ้ะ ผักปลูกเองคือเก่าจ้ะพี่น้อง มา มาจ้ะ มาแซ่บๆ นัวๆ นำกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ำแหน่จักหน่อย เลิกงานมาฮอดค่ำแหมพี่น้อง จักสีมันเป็นจั่งใดบุ มันมาฮอดค่ำแหมพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เห็นแล้วก็น้ำลายแตกเนาะจ้ะ มึงเนี่ย มาคำใหญ่ๆ ไปนำกันจ้ะพี่น้อง มืดแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็กินอยู่สวนผักคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ก็สิมืดแหน่จักหน่อย เป็นจั่งใดน้อ สุคนหลังหวยออกแล้ว เป็นอาการคือมาดามบ่ เมื่อยแอแลจ้ะ เมื่อยแอแลมื้อนี้ ใส่มือเนาะพี่น้อง มันค่อยแซ่บเนาะจ้ะ กุ้งนะพี่น้อง กินอยู่สวนผักคือเก่าจ้ะมื้อนี้ ค่ำมันมืดแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ มื้อนี้เลิกงานมาฮอดค่ำ เสียงกับแกะ กุ้งเผาจ้ะ กินมั่วๆ ไปเลยค่ะมื้อนี้ เวอร์ชันมั่วๆ ไปเลย พี่น้อง กะโตใหญ่อยู่จ้ะ เห็นบ่ มืดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อื้อหือ มันแซ่บน้ำจิ้ม ตีนไก่มั่วอีหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้ ใส่ซุแนว <laughs> นะ ตีนไก่บักใหญ่เนาะ เส้นขนมเส้น อยากหยังก็ใส่ลงไปเนาะจ้าพี่น้อง โอ้ กินง่ายปากง่ายคางปาก กินมูมมามก็อย่าว่ากันเด้อจ้า <laughs> กินแบบเนื้อมันก็แซ่บเนาะ มันมีหม่องตั้งนะพี่น้อง ค่ำ รถก็ติดพี่น้อง เพื่อสิมาฮอดบ้าน ยุงก็หลายพี่น้อง ผักก็กำลังงามพี่น้องเบิ่งแหน่ กุ้งก็บักหลายหนึ่งพี่น้องเบิ่งแหน่ กินผู้เดียวก็สิบ่หมด ไว้ข้างนี้บ่มีหม่องวาง <laughs> อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ แต่หากบ่มีหม่องวาง อื้อหือ เผ็ด อื้อหือ แซ่บคัก กินทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ย เผ็ดๆ จ้าพี่น้อง ส่วงจ้า ค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้มาดามแหน่เด้อจ้า คลิปนี้พอส่ำนี้ สวัสดีค่ะ